ห้า อันดับ อัญมณีอาถรรพ์ของโลก อันดับที่ห้า ทับทิมเจ้าชายดำ เป็นอัญมณีสีแดงที่มีขนาดใหญ่ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กะรัต ซึ่งจะประดับอยู่เหนือเพชรคาลิแนนที่สอง บริเวณด้านหน้ามงกุฎ Imperial State แห่งราชอาณาจักร โดยกล่าวกันว่าอัญมณีเม็ดนี้ถูกขุดพบเมื่อราวศตวรรษที่ สิบสี่ ในเมืองพลอยแห่งหนึ่งในบริเวณประเทศทาจิกิสถาน ซึ่งกษัตริย์ดอนเปโดรแห่งสเปน ได้มอบให้เป็นของขวัญแก่เจ้าชายเอสเวิร์ดแห่งเวลส์ หรือที่รู้จักกันในนามของเจ้าชายดำ ในโอกาสที่ร่วมกันรบจนได้รับชัยชนะเหนือศัตรู ซึ่งนับตั้งแต่ได้อยู่ในครอบครองของกษัตริย์อังกฤษ ทับทิมเจ้าชายดำก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์อังกฤษมาอย่างยาวนาน ซึ่งได้ถูกนำมาประดับบนชุดเกราะของกษัตริย์อังกฤษ และนอกจากนี้ยังถูกนำมาประดับบนมงกุฎของกษัตริย์อังกฤษหลายพระองค์ เพื่อเป็นเครื่องประดับพระเกียรติยศอีกด้วย แต่ถึงอย่างไร แม้ว่าอัญมณีเม็ดนี้จะถูกเรียกว่าเป็นทับทิม แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสปินเนล ซึ่งเป็นอัญมณีที่มีความแข็งระดับ แปด ตามโมฮัสเกล รองจากเพชร ทับทิม และแซฟไฟร์ ที่ในอดีตผู้คนเชื่อกันว่าเป็นอัญมณีที่มีพลังวิเศษ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้ผู้สวมใส่รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ ตลอดจนนำมาซึ่งอำนาจ ความแข็งแกร่ง ชัยชนะ และนำมาซึ่งโชคในเรื่องความรักอีกด้วย อันดับที่สี่ เพชรโคอินัว เป็นเพชรที่มีขนาดใหญ่ราว หนึ่งร้อยห้าจุดหก กะรัต มีน้ำหนักราว ยี่สิบเอ็ดจุดหก กรัม ในสภาพที่เจียระไนครั้งล่าสุด ซึ่งก่อนหน้านั้นจะมีขนาดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหก กะรัต หนักรวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ดจุดยี่สิบเอ็ด กรัม และยังเคยเป็นเพชรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ถูกค้นพบในรัฐอานัทระประเทศอินเดีย พร้อมกับเพชรคู่แฝดที่มีชื่อว่าดารยาเยนัว โดยเพชรโคอินัวนั้นมีประวัติอันยาวนาน ไม่ว่าจะตกเป็นเพชรของหลายราชวงศ์ในอดีต รวมถึงราชบุตรแห่งอินเดีย ราชวงศ์โมกูล ราชวงศ์อัฟซาริส ราชวงศ์ดูรานี ราชวงศ์ซิก และล่าสุดนั้นตกเป็นของจักรวรรดิอังกฤษ อีกทั้งยังมีความเก่าแก่ที่สุด ในบรรดาเพชรที่มีชื่อเสียงต่างๆในโลกอีกด้วย ซึ่งตำนานฮินดูโบราณเชื่อกันว่าพระกฤษณะเป็นผู้สวมใส่เพชรเม็ดนี้ และยังว่ากันว่าผู้ใดที่ได้ครอบครองเพชรเม็ดนี้จะครองโลก หากแต่ทว่าเจ้าของเพชรจะประสบพบแต่ความโชคร้ายต่างๆนานาจากคำสาปของมัน ไม่ว่าจะเป็นเซอร์ซาสุรินาเมแห่งอินเดียที่ได้พ่ายแพ้ภายในสงคราม ต่อมาจักรวรรดิหุมายุนได้ครอบครองเพชร และเสียชีวิตจากการถูกระเบิดในเวลาต่อมา และลูกชายซาลันถูกทำร้ายจนเสียชีวิตโดยพี่ชายของเขาเอง ซึ่งยกเว้นพระเจ้าหรือผู้หญิงเท่านั้นที่ครอบครองเพชรเม็ดนี้ได้โดยไม่ต้องคำสาปแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างไรในปัจจุบันเพชรโคอินัวได้ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่หอคอยแห่งลอนดอนในประเทศอังกฤษ ซึ่งเพชรโคอินัวนั้นสามารถเรียกได้อีกหลายชื่อไม่ว่าจะเป็นเสียมันทกามณีหรือมนยักษ์หรือราชาแห่งอัญมณีอีกด้วย อันดับที่สาม เพชรตาแมว เป็นอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าเกิดจากแมวสีสวาท ที่มีตาเป็นต้อหิน และเมื่อแมวตัวนั้นเสียชีวิตลง ตาข้างที่เป็นต้อจะแข็งดุจดังหิน และจะมีลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะใสปนขุ่นมีสีต่างๆหรือใสราวกับแก้ว บางชนิดอาจจะมีลักษณะที่คล้ายลูกตาของแมวที่ยังมีชีวิตอยู่อีกด้วย โดยเชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้ครอบครองเพชรตาแมวนั้นจะถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีที่สูงส่งนัก มีคุณสมบัติในเรื่องโชคลาภยศถาบรรดาศักดิ์ สามารถปกป้องภัยอันตรายต่างๆทั้งปวง ซึ่งตามตำนานได้เล่าว่า เมื่อครบรอบร้อยปีหรือพันปี จะมีเทพเจ้าลงมาจุติบนโลกมนุษย์ โดยจะเกิดเป็นแมวเพื่อชดใช้กรรมที่ยังเหลืออยู่ และจะมีลูกแก้วสารพัดนึกเป็นของติดตัวมาด้วย และยังเชื่อกันว่าก่อนที่ท่านจะจากไปนั้น ท่านจะมอบลูกแก้ววิเศษหรือที่เรียกว่าเพชรตาแมวให้กับคนที่มีพระคุณที่คอยเลี้ยงดูท่านเมื่อตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อีกด้วย อันดับที่สอง บลูไดมอนด์ เป็นเพชรประจำตระกูลของกษัตริย์ไฟซาลบินซาฮัสแห่งซาอุดิอาระเบีย โดยเป็นเพชรเม็ดงามสีน้ำเงินที่มีขนาดใหญ่กว่า ห้าสิบ กะรัต ซึ่งอาจจะจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในเพชรสีน้ำเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังว่ากันอีกว่าที่แฝงไปด้วยอาถรรพ์บางอย่างที่เกิดขึ้นต่อผู้ที่ได้ครอบครองเพชรเม็ดนี้อีกด้วย โดยเริ่มขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นายเกรียงไกรเตชะโมง ได้ก่อเหตุโจรกรรมเครื่องเพชรในวังของกษัตริย์ไฟซาล โดยเขาได้ขโมยสิ่งของอันล้ำค่าต่างๆ ร่วมมูลค่ามหาศาลที่ประเมินค่าไม่ได้ และหนึ่งในนั้นคือเพชรน้ำงามขนาดใหญ่ บลูไดมอนด์รวมอยู่ด้วย และนายเกรียงไกรได้ถูกจับกุมหลังจากที่เขาได้กลับมา และกบดานอยู่ที่บ้านของตนภายในระยะเวลาไม่นาน โดยหลังจากที่เขาได้พ้นโทษและถูกปล่อยตัว เขาก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ทว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งเขาจะต้องพบเจอกับเหตุภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบๆข้างของเขา ที่ว่ากันว่าเป็นอาถรรพ์ของเพชร จนเขาได้ขอลาบวชเพื่อหวังที่จะลบล้างอาถรรพ์จากเพชรเม็ดนี้ได้ โดยต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆกับคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเพชรเม็ดนี้ ไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมปริศนาของครอบครัวของพ่อค้า ที่ได้ซื้อเพชรเม็ดนี้จากนายเกรียงไกร และยังรวมไปถึงนักการทูตซาอุดิอาระเบียสามคน และการหายตัวไปอย่างลึกลับของนักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบีย ที่คาดว่าจะถูกพาตัวและไม่ได้พบเห็นเขาอีกเลย แต่ถึงอย่างไรเพชรสีน้ำเงินเม็ดงามนั้นก็ได้หายสับสูญนับจากที่นายเกรียงไกรได้ขายเพชรให้กับพ่อค้า รวมทั้งคดีฆาตกรรมที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้จนถึงปัจจุบัน โดยหลายคนได้คาดการณ์ไปต่างๆนานาว่าเพชรเม็ดนี้อาจจะตกอยู่ในมือของเศรษฐีคนร่ำคนรวย หรือผู้มีอำนาจก็เป็นได้ อันดับที่หนึ่ง โฮปไดมอนด์ เป็นเพชรสีน้ำเงินเข้มเม็ดงามที่เกิดจากธาตุโบรอนที่มีขนาด สี่สิบห้าจุดห้าสอง กะรัต หรือราว เก้าจุดสิบ กรัม ซึ่งว่ากันว่าสามารถเรืองแสงสีแดงได้เมื่อได้อาบแสงอัลตราไวโอเลตอีกด้วย โดยเพชรโฮปนั้นมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆจากอัญมณีชิ้นนี้ โดยเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด พ่อค้าชาวฝรั่งเศสชื่อชองบาติสทราวเนียได้ซื้อเพชรดิบขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง กะรัตจากเหมืองในเมืองกอนคอนตา ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย และได้นำมาถวายให้แก่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส และมีการเล่าลือกันว่าชองบาติส ได้ถูกหมาป่ารุมกัดจนเสียชีวิตอีกด้วย ในเวลาต่อมาพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ที่ได้เพชรจากชองบาติส ได้มีคำสั่งบัญชาการให้ช่างเพชรแห่งราชสำนักเจียระไนเพชรเม็ดนี้ขึ้น และได้ตั้งชื่อว่า French Blue ที่จะนำไปตกแต่งบนสายสะพายหรือเครื่องอิสริยาภรณ์ของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ เพื่อใช้สวมใส่ในงานพิธีการต่างๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ก็ได้สิ้นพระชนม์จากไข้ทรพิษในพระราชวังแวร์ซายน์ โดยต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เพชรเม็ดนี้ได้ตกทอดมาสู่พระนางมารีอองโตเนต ซึ่งภายหลังจากการเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ภายในประเทศนั้น ทำให้พระนางมารีอองโตเนต ได้ถูกประหารด้วยเครื่องกิโยติน และยังทำให้เพชรเม็ดนี้ได้สูญหายจากผู้ที่บุกรุกเข้าปล้นสะดม และว่ากันว่าเพชรได้ถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนอีกด้วย ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มีผู้บันทึกการพบเห็นเพชรสีน้ำเงินเข้มบนแผ่นดินอังกฤษจากพ่อค้านิรนามที่นำมาขาย โดยเฮนรี่ฟิลิปโฮป ได้ซื้อเพชรเม็ดนี้ไว้ โดยเขาได้ตั้งชื่อเพชรเม็ดนี้ใหม่ตามชื่อของตนว่าโฮปไดมอนด์ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า และได้ตกทอดสู่ญาติพี่น้องในตระกูลจากรุ่นสู่รุ่น และผ่านมือมาหลายต่อหลายคน ซึ่งผู้ที่ได้ครอบครองต่างต้องพบกับความอาถรรพ์ของเพชรเม็ดนี้ทั้งสิ้น จนในที่สุดเฮนรี่วินสตัน ซึ่งเป็นพ่อค้าเพชรชาวนิวยอร์กได้ซื้อเพชรโฮปและได้มอบให้แก่สถาบันสมิธโซเนียน ในกรุงวอชิงตันดีซีในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นที่สิ้นสุดการเดินทางของความอาถรรพ์ของเพชรเม็ดงามชิ้นนี้